4 วิธีทำให้เขาหันกลับมาสนใจแบบผู้หญิงสวยเก่งและฉลาดค่ะ คุณคือคนหนึ่งใช่ไหมคะที่อยากทำให้เขาสนใจ แต่ถ้าเราออกตัวแรงเกินไป มันก็จะดูไม่งามนะคะ ใช่ไหม ในคลิปนี้นะคะ มีวิธีที่จะทำให้เขาสนใจคุณแบบไม่รุกมากเกินไป แต่เป็นการทำให้เขาสนใจคุณแบบน่ารักน่ารัก แบบผู้หญิงมีเสน่ห์แต่ได้ผลเกินคาดค่ะ วิธีที่ 1 วางตัวแค่พอดี ไม่วิ่งตามเขาเกินไปค่ะ เราควรวางตัวให้พอดีปานกลางเพื่อรักษาคุณค่าในตัวเรา เพราะเมื่อไรก็ตามที่เราชอบเขามากเกินไป และพยายามที่จะไล่ตามหรือตื้อเขามากเกินไปนะคะ แบบนี้จะทำให้ผู้ชายเนี่ยวิ่งหนีแบบติดจรวดเลยนะ เพราะอะไร เพราะเขาจะเบื่อและสุดท้ายเขาก็ทิ้งเราไป แต่ถ้าเราวางตัวดีวางตัวเหมาะสม เราเนี่ยจะดูมีค่าในสายตาของเขา และจะทำให้เขาหันกลับมาสนใจเราค่ะ วิธีที่ 2 ดูแลตัวเองให้สวยน่ารักและสดใสอยู่เสมอนะคะ สิ่งนี้นะสำคัญสำหรับผู้หญิงเรามากๆเลย ไม่ว่าเราจะชอบหนุ่มๆคนไหนอยู่สักคนหรือกำลังแอบชอบใครอยู่ก็ตามค่ะ เราเนี่ยยิ่งต้องดูแลตัวเองให้สวยเสมอ ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลผิว แต่งหน้าแต่งตัวทำผมนะคะ ให้ดูดีให้น่ารักให้ดูสดใสใช่ไหม เพราะผู้หญิงสวยผู้หญิงดูดีเนี่ยเป็นที่หมายตาของหนุ่มๆทั้งนั้นแหละค่ะ วิธีที่ 3 สร้างความสามารถหรือเสน่ห์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร สมัยนี้หมดยุคแล้วนะคะ ผู้หญิงสวยแต่ไม่มีสมอง คือเราจะต้องสวยและมีสมองไปควบคู่กัน ดังนั้นให้เราหันกลับมาพัฒนาความสามารถพิเศษให้โดดเด่นไม่แพ้ใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาจจะเป็นวาดรูป ทำอาหาร เล่นกีฬา เรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จะยิ่งทำให้หนุ่มๆของคุณเนี่ยเขาเห็นคุณในเวอร์ชั่นนี้แล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ และเขาจะอยากเข้ามาทำความรู้จักคุณมากขึ้นและมากขึ้นค่ะ วิธีที่ 4 นะคะ ลองหาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆบ้างค่ะ จากการที่เราเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะทักหาเขาก่อนตลอด ทักเข้าไปบ่อยๆตลอดเวลา ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามนะคะ โทรหาก่อน แชทหาเขาก่อน ให้เราลองหยุดอยู่นิ่งๆบ้าง เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้เขาได้มีเวลาคิดถึงเรา อยากคุยกับเรา คือการที่เราทักหรือโทรหาเขาก่อนตลอดเวลาเนี่ย จะทำให้เขารู้สึกอึดอัด จะทำให้เขาคิดว่า เฮ้ย เราเนี่ยไม่มีอะไรทำจริงๆหรอ นี่เป็นวิธีหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้ผู้ชายหันมาสนใจ ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ของคุณดูนะคะ ได้ผลยังไงอะ คอมเมนต์มาบอกโค้ชบ้างนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ รักทุกคนเหมือนเดิม โค้ชอภิส